สวัสดีปีใหม่พ.ศ. 2569 วันนี้ก็มีธนบัตร 100 บาทพอลิเมอร์มานำเสนอให้ชมนะครับ ธนบัตร 100 บาทพอลิเมอร์ วันที่ออกใช้ธนบัตร 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2569 นะครับ ก็ผ่านมา 1 เดือน 11 วันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ลูกค้าเอาธนบัตร 100 บาทพอลิเมอร์มาซื้อของนะครับ สังเกตด้านบนธนบัตรนะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับ หมวดอักษรนะครับ1กไก่ หมายเลขธนบัตร 1188014 ด้านข้างธนบัตรนะครับก็จะเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ หมวดอักษรนะครับ 1A หมายเลขธนบัตร 1188014 นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้าน มุมขวาด้านบนนะครับเป็นประกุดผ่านะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับก็จะมีช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้าน ภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข 100 อาราบิกนะครับ เป็นตัวเลขนูนนะครับ เมื่อใช้นิ้วมือรูปสัมผัสก็จะสะดุดมือนะครับ ขยับธนบัตรไปมานะครับ ภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข 100 อาราบิกนะครับเป็นตัวเลขนูนนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษนะครับ เมื่อเอียงธนบัตรไปมานะครับก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับ ตอนนี้นะครับเห็นเป็นสีส้มนะครับ ตรงกลางก็จะไม่มีตัวเลข 100 อาราบิกนะครับ ขยับธนบัตรไปมานะครับ ตอนนี้นะครับเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะมีตัวเลข 100 อาราบิกนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ ตอนนี้เป็นสีส้มนะครับ ตรงกลางไม่เห็นตัวเลข 100 อาราบิกแล้วนะครับ ต่อมานะครับด้านล่างนะครับตัวเลข 100 อาราบิกสีแดงนะครับ สำหรับด้านบนนะครับก็จะเป็นอักษรเบรลนะครับ สำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ ก็จะเห็นเป็นจุด 3 จุดนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเห็นชัดนะครับ ต่อมานะครับมุมซ้ายด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลข 100 ไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร สำหรับตรงนี้นะครับ มุมขวาด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลข 100 อาราบิกนะครับ ก็เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 มุมซ้ายด้านบนนะครับพระครุฑพ่าห์นะครับ ต่อมานะครับด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100อาราบิกนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นภาพรัชกาลที่5นะครับประทับรถยนต์พระที่นั่ง ในระหว่างที่เสด็จประพาสยุโรปนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข100ไทยนะครับ ย่อลงมานะครับ สำหรับภาพตรงนี้นะครับรัชกาลที่6นะครับทรงฝึกกองเสือป่านะครับที่พระองค์ทรงสถาปนาขึ้นมานะครับ ขยายขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้นะครับเป็นภาพกองเสือป่านะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับลูกค้าเอามาซื้อของนะครับวันนี้ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นพระแสงจากพระแสงตรีนะครับ สัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนะครับ สำหรับธนบัตรพลาสติกโพลิเมอร์นะครับก็จะมีความทนทานนะครับกันน้ำได้นะครับ ไม่ดูดซับความชื้นและสิ่งสกปรก สำหรับธนบัตรพลาสติกโพลิเมอร์นะครับถ้ามีรอยพับรอยงอรอยย่นนะครับ หรือรอยม้วนจากการใช้ธนบัตรนะครับก็มีวิธีการแก้ไขนะครับ ให้นำธนบัตรไปต้มในน้ำร้อนนะครับธนบัตรก็จะเรียบนะครับ สำหรับธนบัตรฉบับนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพ สวยนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สำหรับธนบัตรที่ผ่านการใช้นะครับถ้ามีรอยม้วนรอยโก่งรอยงอนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถทำให้ธนบัตรเรียบได้นะครับโดยการนำไปต้มในน้ำร้อนนะครับในน้ำเดือดนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับพลาสติกโพลิเมอร์นะครับก็สามารถทนน้ำเดือดทนน้ำร้อนได้นะครับสีไม่ตกนะครับไม่หลุดไม่ร่อนนะครับ สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับที่เคยทำเอาไว้นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร100 บาทโพลิเมอร์นะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้ UNC นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับแลกมาจากธนาคารนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ พลิกไปด้านหลังธนบัตรนะครับ ธนบัตร100 บาทพอลิเมอร์นะครับด้านหน้าธนบัตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10พลิกไปด้านหลังธนบัตรอีกครั้งนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับตรง นี้นะครับมีช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ วันนี้นะครับก็มีธนบัตรมาให้ชม2ฉบับนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้1ฉบับและธนบัตรไม่ผ่านการใช้1ฉบับนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ